ในเรื่องต่อมาครับพี่น้องถามว่า เรื่องของค่าสินสอดใครเป็นผู้กำหนดฝ่ายเจ้าสาวพ่อเจ้าสาวหรือฝ่ายเจ้าบ่าว
ค่าสินสอด
ครับ
ในอิสลามมี ค่าสินสอด
ครับ
นะ บ้านเราเนี่ยมันมีอะไร มีค่าสินสอดมีค่าน้ำนม
อืม
มีค่าเลี้ยงดู
ครับ
มีค่าอะไรต่อค่าอะไรโอ
อืม
้ สารพัด
กว่าจะเลี้ยงเลี้ยงโตมา
คำคำว่าสินสอดหรือบางทีเขาใช้คำว่าสินสมรสนะสินสอดเอาไปเป็นสินสมรส เวลาที่มีปัญหาแล้วเอาของเธอเอาไปครึ่งหนึ่งของฉันเอามาครึ่งหนึ่ง
ครับ
แล้วเราไปเอากฎหมายกาเฟรมาวางจริงๆแล้วในอิสลามเนี่ยไม่ไม่มันไม่ใช่เป็นเป็นสินสอดเหมือนอย่างกับที่เขาเขาเข้าใจกันนะ
ครับ
อิสลามจะเรียกคำว่ามะฮัร
อืม
ถามว่ามะฮัรคืออะไรอ่ะมะฮัรคือทรัพย์ที่ฝ่ายชายไปมอบให้ฝ่ายหญิง
ครับ
จะเป็นสิ่งใดก็ได้ที่ตกลงกันไว้
อืม
จะมีคุณค่ามีราคาสักห้าบาท
อืม
อ่ะก็เอาละ
ถ้าหากว่ายินยอม
อาจจะห้าหมื่นก็เอาละ
ครับ
หรือซอฮาบะห์ที่ยากจนเนี่ยที่ต้องการที่จะแต่งงานนบีก็ให้ไปหามะฮัร
ครับ
ลองกลับไปที่ที่บ้านไปค้นดูซิมีอะไรบ้างนบีบอกอินตามิสวะลาคอติมันมินฮาดีดินไปค้นที่แม้จะเป็นแหวนเหล็กสักวงหนึ่งก็ยังดีกลับมาหน้าเซียวเลยนบีไม่มี
อืม ครับ
แหวนเหล็กสักวงหนึ่งก็ไม่มีมีชุดที่สวมใส่อยู่เนี่ยนบีฉีกเอาไปครึ่งหนึ่งให้เธอเป็นมะฮัร
ครับ อืม
นบีก็หัวเราะ
อืม
มันมันเป็นไปไม่ได้
ครับเป็นไปไม่ได้
นบีก็ถามว่าเอาจำซูเราะห์อะไรได้บ้างก็ตอบนบีว่าซูเราะห์กะดากะดาวะกะดาเอาซูเราะห์นั้นซูเราะห์นี้นบีก็บอกคุซฮามาอะกะมินัลกุรอานเพราะงั้นนี่เอาการสอนอัลกุรอานเนี่ยเป็นมะฮัรนิกะห์
อืม อืม อืม
กับผู้หญิงคนนี้
ครับ
คือมะฮัรเป็นเป็นเอ่อจะเป็นสิ่งของหรือจะเป็นทรัพย์เป็นเงินที่เอาไปมอบให้กับฝ่ายหญิง
ครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับพ่อกับแม่กับอะไรแต่นี้ไอการที่จะเรียก
อืม
ค่ามะฮัรเนี่ย
ครับ
จะจะฝ่ายเจ้าสาวเขาจะเรียกของเขาเองฉันจะเอาเท่านั้นเท่านี้
ครับ
หรือพ่อ
เป็นผู้เรียก
หรือแม่ของเจ้าสาวจะเป็นผู้เรียกให้เพราะว่าเป็นเป็นสาวเป็นแซ่นี่บางทีไม่กล้า
ครับ ครับ อืมไม่กล้าที่จะเอ่ย
แล้วแต่มะ
อืม
แล้วแต่มะอะไรเงี้ยเอางั้นไม่เป็นไร
ครับ อืม
ไม่เป็นไรแต่ว่าขอให้เข้าใจว่ามะฮัรเนี่ยเป็นกรรมสิทธิ์ของ
ครับ
ฝ่ายหญิง
ครับ
เป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้าสาว
อืม
ถ้าเจ้าสาวไม่อนุญาต ให้เอามะฮัรของเขาไปใช้ไปจ่ายแม้กระทั่งสามีของเธอเองนะ
ครับ
ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแตะต้องมะฮัรถ้าเขาไม่อนุญาต
อืม ครับ
แต่ถ้าเขาอนุญาตเออบังทำมาหากินก็
อืม
แหมมันฝืดเคือง
ครับ
เอ้าบังเอามะฮัรฉันไปนี่ไปลงทุนไปทำอะไรต่ออะไรเอ้า
อืม ครับ
อืม
อื มก็สามารถที่จะกระทำได้
อืม อ่าถ้าเขาถ้าเขายินยอม
ครับ
แต่ถ้ามหัดอันเนี้ยนะถ้าสมมุติว่านิกากันไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ยังไม่ได้ร่วมหลับนอนฉันสามีภรรยา
อืม
แล้วก็มีอันต้องเลิกรากันไปก่อนมหัดนี้หัน หันครึ่ง
อืม คือหมายถึงว่ายังมีมีต้องร่วมหลับนอนกันหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไง
คือถ้ายังไม่ร่วมหลับนอนแล้วมีปัญหาต้องต้องแยกย้ายจากกันก็มาหัดหารครึ่งแต่ถ้าร่วมหลับนอนฉันสามีภรรยากันไปแล้วเนี่ยแม้แต่เพียง
อืมหารครึ่ง
ครั้งเดียว
ครับ
ก็ถือว่ามหัดอันนี้ตกเป็นของฝ่ายหญิงทั้งหมด
ก็คือศูนย์เลย
ไม่สูญ
ก็เป็นของภรรยาทั้งหมด
ก็ทรัพย์ที่ให้กับภรรยามจะสูญไปไหนแล้วมันก็เป็นของภรรยาแหละ
ครับ หมายหมายหมายถึงว่าคือ แม้แต่ครั้งเดียวเนี่ยเราก็เมื่อเลิกกันอ่ะ
อัลลอฮ์ ทั้งตัวทั้งหัวใจเขาให้สามีได้แล้วมันเรื่องอะไรกับทรัพย์แค่นี้ล่ะคุยให้ดีสินี่มันต้องแนะด้วยหรือไงล่ะ
อืม อืม ครับ
อัลลอฮ์ อาจารย์รอชีดิน งง
เออไม่คือที่ผมถามอาจารย์เนี่ยคือว่าบางทีที่อาจารย์ยกตัวอย่างว่าแม้กระทั่งแค่ครั้งเดียวร่วมหลับนอนกันครั้งเดียวแต่พอเลิกกันไป
ถือเป็นกรรมสิทธิ์ถือเป็นกรรมสิทธิ์ของฝ่ายหญิงทั้งหมด
อืมก็ถือ อืม ครับ แต่ว่าถ้าถ้าไม่ด้วยไม่ได้ร่วมหลับนอนหรือว่ามีอีกประเด็นหนึ่งอาจารย์คือ
อืม อืม
อยู่ด้วยกันแล้ว แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ให้ค่าเลี้ยงดูหรือว่าอะไร แล้วก็วันหนึ่งจะเลิกหรือว่าอะไรเนี่ยมันก็แหม
นี่อาจารย์รอชีดินปัญหาอย่างนี้เนี่ยมันต้องละเอียดรอบคอบเพราะบางทีเนี่ยผู้หญิงก็มาฟ้องไม่ยอมจ่ายนะฟะก็ไม่ยอมจ่ายอะไรแต่อะไร
ครับ ครับ
คือเราฟังความข้างเดียว
อืม
แต่ข้อเท็จจริงเป็นยังไงมันมีเหตุที่มาที่ไปยังไงเพราะอะไร
ครับ
อย่างเนี้ยถ้าเป็นปัญหาอย่างเนี้ยเราต้องละเอียดรอบคอบเราก็ต้องเรียกฝ่ายชายมาสอบจริงไหมเพราะอะไรอะไรยังไงอ่าเพราะงั้นเรื่อง
ครับ อืม
เรื่องอย่างเนี้ยถ้ามีเหตุปัญหาจริงๆแล้วเขาไปร้องทุกข์กับคนที่เขามีหน้าที่แล้วให้เขาเรียกสอบซะ
ครับผม
อย่าไปทึกทักเองเอาเขาไม่ส่งนะฟะก้อมาสามสามเดือนแล้วสามปีแล้วฉันมีใหม่ได้เลยแต่งใหม่ได้เลยอย่าไปทึกทักเองอย่างนั้นนะนะ
อืม อืม ครับก็ต้องดู
มันต้องมีการสอบสวนก่อนถ้าเป็นจริงอย่างนั้นเขาคนที่มีหน้าที่เขาก็มีสิทธิ์สั่งฟาซัก
สอบสวนก่อนครับ
คือให้การเป็นสามีภรรยา
อืม
สิ้นสุดลง
ครับ
ตามมูลเหตุที่มี ที่ที่อันควรนะ
ครับ
ตอนนี้ไอเหตุอันควรมันคืออะไรมันก็ต้อง
อืม
พิจารณาเป็นกรณีกรณีกรณีไปอย่าถือวิสาสะ
อืม ครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับ